สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนของชาวราศีกุม คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกุมทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีกุมในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีกุมในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกยอมแพ้ความสัมพันธ์เนี่ยแล้วรู้สึกไม่อยากไปต่อแล้ว เพราะว่าทำอะไรไปมันก็ไม่ได้ดีขึ้น ทำอะไรไปเขาก็ไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่นะ พอคุณรู้สึกยอมแพ้เนี่ยนะพยายามเดินออกมา แต่เพียงแต่ว่าการที่คุณพยายามเดินออกมาก็ยังลืมเรื่องราวของเขาไม่ได้เท่าไหร่ ยังตามไปดูตามสืบตามส่องอยู่ ในใจก็ยังแบบว่า ยังเป็นยังมีเรื่องเขาอยู่แล้วก็มีความหวังดีต่อต่อเขาอยู่ ทั้งที่ว่าเขาเองก็ไม่ค่อยเห็นค่าคุณเท่าไหร่นะนะครับ อันนี้คือในอดีตที่ผ่านมา แต่ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ เอ่อ สิบห้า กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณมีความสบายใจมากขึ้น บางท่านบางคนไปสนใจเรื่องการงานการเงิน หรือบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องคนใหม่ๆที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ ฉะนั้นพอคุณไปสนใจเหล่านั้นน่ะ แต่เพียงแต่ว่าก็ไม่วายที่คุณยังมีความปรารถนาดีให้เขาคนคนคนเดิมๆคุณอยู่ แต่เพียงแต่ว่าเขาเองเขาคนเก่าของคุณ ก็ไม่ได้รับความปรารถนาดีของคุณเท่าไหร่นัก ไปพูดจาดีๆเขาเองก็ไม่ค่อยเห็นหัวคุณ ไม่ค่อยใส่ใจคุณนู่นนี่ตีความหมายคุณผิดไปหมดเลย มันคุณรู้สึกค่อนข้างเบื่อแล้วก็เหนื่อย รู้สึกว่าเออหรือฉันไม่ควรยุ่งกับคนคนนี้ดีนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะต่อให้เขาทำไม่ดีต่อคุณยังไง คุณเองก็ยังมีความปรารถนาดีต่อเขาอยู่แหละ แต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็รู้สึกว่าถ้า เขาจะมีปฏิปฏิกิริยาด้านลบมากๆต่อคุณขนาดนี้คุณเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งแหละนะ แต่ความเป็นห่วงเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ความรู้สึกโมโหมันก็มีอยู่ด้วยเหมือนกัน เป็นความรู้สึกค่อนข้างสองแบบมากๆเลย ความรู้สึกนะแต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็ยังอดความเป็นห่วงมันมีความเป็นความรู้สึกดีๆแต่ความเป็นห่วงมันมีมากกว่าแหละไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็แล้วแต่เหมือนคุณเป็นคนพ่อพระแม่พระผู้แสนดียังไงไม่รู้เลยเนาะ แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอกไม่ต้องมาเพิ่มปัญหาให้เขาหรอกช่วงนี้เขาปัญหาก็เยอะแล้วไม่ต้องมาปรารถนาดีอะไรทั้งสิ้นจะไปไหนก็ไปจะทำอะไรก็ก็เรื่องของเธอไปเลยไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาห่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะช่วงนี้ค่อนข้างมีความเครียดแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขาเหมือนเปรียบเทียบชีวิตระหว่างเขากับคุณเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาช่วงนี้มันด้อยกว่าคุณทั้งนั้นคุณดูมีความสุขดู happy ดีฉะนั้นไม่ต้องมาสงสารเขานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูน้องว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูนะครับไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกุมบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับมาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนช่วงนี้ชาวกุมก็เหมือนเดิมอะไม่ค่อยเออก็จริงๆก็มีความปรารถนาดีแต่เขาแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายกับเขาอะไรกับเขาเท่าไหร่นะเพราะเขาคุณรู้ดีว่าเขาค่อนข้างมีความเครียดความกดดันสูงนะครับก็ได้จะมองอยู่ห่างๆซึ่งเขาเองก็เป็นเป็นเหมือนที่คุณคิดไหมก็เป็นจริงๆนะมีความเครียดความกดดันเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกหมั่นไส้คุณด้วยซ้ำในช่วงนี้นะเพราะคุณดูมีความสุขดู happy ดีนะครับนะ เขามองว่าคุณมีความสุข happy ดีจะไม่ยุ่งเขาทำไมล่ะเขาไม่ต้องมายุ่งสินะแต่จริงๆคุณรู้สึกมีความเป็นห่วงเขาซะมากกว่านะครับแล้วยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนช่วงนี้คุณก็ยังเหมือนเดิมเป็นพ่อพาแม่พาเหมือนเดิมยังมีความเป็นห่วงความเป็นใยบางบางท่านบางคนก็ไป กดไลค์กดแชร์โพสต์พิมพ์ถึงส่งสติ๊กเกอร์มีความถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาจะทำไม่ค่อยสนใจเขาจะทำแบบว่าเออฉันก็มีความสุขด้วยเหมือนกันฉันก็มีเรื่องต้องทำนี่เธอมีความสุขหรอฉันก็มีความสุขนี่ไม่ไม่ต่างจากเธอเท่าไหร่นักนะครับซึ่งคนเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะรู้สึกว่าเขาตีความหมายคุณผิดไปหมดเลยนะครับค่อนข้างมีความเซ็งเกิดขึ้น คือเขามองว่าคุณมีความสุขดีแล้วจะไม่ยุ่งเขาทำไมล่ะมามาวุ่นวายเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามองในมุมนั้นเนาะ แต่คุณน่ะ คือก็มีความรู้สึกดีๆกับเขา มีความเป็นห่วงเป็นใยเขาเนาะบางทีก็ยังอยากถามสารทุกข์สุขดิบอยู่กับเขาอยู่เข้าใจอยู่นะครับนะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกุมท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า